นี่นะครับ พื้นที่สองเขากอหูกลางนะครับเด้อนี่พื้นที่เนี่ยมันกอกอได้ง่ายพร้อมนะครับพื้นที่สองกอหูกลางเลยก็กอข้างหน้าคือกัน แล้วก็ยกขึ้นนะครับ นั่นละง่ายๆนะครับที่กอได้ทีละสองพื้น เฮ็ดง่ายๆนะครับ เอ็ม ยู นะครับ นั่นครับเลิกแบกเลยครับต่อไปนี้ เซาแบก อำเภอคลองขลุงนะครับได้ออกจากโกสัมพีนครนะครับผมมาประมาณหกสิบกว่าโลนะครับใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงน้อยๆนะครับเดินทางมาถนนสายเอเชียนะครับมาฮอด บ้านหนองทุ่งน้อยนะครับอำเภอคลองขลุงนะครับตัวนี้ มาติดหาสิบแรงต่อเลยนะครับ คันที่หกนะครับผมสองมือคันที่หกแล้ว ติดเอามือละสามคันก็พอนะครับมืออื่นจังไปต่ออุทัยต่อนะครับ มืออื่นคันแรกเป็นสามสิบสี่แรงนะครับ เออเอา ของลุงชินได้มีอย่างบ่ ของลุงชินมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย <laughs> มิตรพาบ่ นี่ครับห้าสิบแรงนะครับรุ่น รุ่นใหม่นะครับเด้อ รถทอดแต่งด้วยนะครับห้าสิบแรงนะครับไม่ได้เชื่อมตัวรถนะครับผม ติดห้าสิบแรงลงไปแล้วรอแท้ๆนะครับ เพราะจะเบิ้งนะครับเด้อ นี่ครับผานขุดแถวกำแพงเพชรนะครับ นี่คันที่หกแล้วนะครับหลังจากติดฟอร์ดสองคันมาแล้วก็ไปยกให้พี่น้องเขาเบิ้งพร้อมนะครับสองคันบุญวันบุญวันเลยนะครับ มื้อเช้านะครับลูกค้าติดใจเลยนะครับ ไปร้องไปร้องพร้อมนะครับก็เลยมาหอด คลองขุงอาจจะใช้เวลาโดนเตือเพราะเขาต้องเขาไปปามันก็เป็นชั่วโมงแล้วครับไปยกมันนะครับ จนเต็มรถสลีแล้วมื้อเช้านี่ นี่ครับเดี๋ยวค่อยเบิ้งนะครับเด้อตอนเสร็จพุ่นละผมนี่ก็เรียบร้อยนะครับเด้อคันที่หกนะครับสำหรับวันนี้นะครับอยู่คลองขุงนะครับเด้อ นี่แหละ เรียบร้อยดีสวยงามด้วยนะครับผม นี่ครับ หักคอรับรถแล้วก็เป็นหูรุ่นใหม่พร้อมสายดึงดำนะครับเด้อตัวนี้ เป็นเหล็กล้างน้ำนะครับบ่ได้เชื่อมตัวรถจากจุดนะครับเด้อตัวนี้เขาจะทำให้เบิดเลยนะครับ ติดสติกเกอร์ เฮ็ดให้ทุกอย่างนะครับสวยงามมากนะครับตัวนี้ นี่ ทุกอย่างลงตัวหมดนะครับบ่บังบ่บังแม้กระทั่งหนานะครับเด้อตัวนี้ กระบอกไม้นะครับกระบอกฟอร์ดใหญ่ๆไปเลยนะครับติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับเด้อ แต่ว่าแต่ต้อง สั่งล่วงหน้าเนี่ยเด้อครับเด้อเพราะว่างานหลายแห้งนะครับช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเขาผลิต สองมือสามตัวสองมือสามตัวแต่ว่ากับพอต่อ ความต้องการของนะครับเกษตรกรซุ้มที่เขาเจ้าเพิ่นมีมันสำปะหลังนะครับเด้อ ต้องจองล่วงหน้านะครับออกจากนี้เสร็จแล้วก็ สิไปอุทัยธานีต่อนะครับ ร้านซักแล้วก็บ้านไร่นะครับ นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยจะไปเบิ้งสามสิบสี่แรงต่อกันเลยนะครับมื้ออื่นนะครับมื้อนี้ไม่ให้เบิ้งเด้มื้ออื่นนะครับผมนี่แหละคลิปเต็มๆในเบิ้งแท้ครับเก้าคันนะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันอีกนะครับผมมาหอดแต่เช้านะครับจังหวัดสำหรับมื้อนี้นะครับอยู่อุทัยธานีนะครับ อำเภอลานสักนะครับ รถสามสิบสี่แรงนะครับรถตัวนี้นะครับ ก่อนติดตั้งนะครับผม นี่ แถวนี้ทั้งข้าวโพดทั้งมันทั้งอ้อยนะครับหลายแฮง มีสามอย่างสี่อย่างคนนะครับ นี่ครับอุทัยธานีอำเภอลานสักนะครับ หลังจากที่เขามานะครับ ไอ จากคลองขุงนะครับเด้ออำเภอ กำแพงเพชรนะครับอันนี้เป็นขั้นที่เจ็ด ขั้นที่เจ็ดมื้อนี้ก็คิดว่า ติดให้มันแล้วสามคันเลยนะครับอยู่ อีกอันคันต่อไปก็เป็น เอ็ม ยู นะครับ ห้าเจ็ดนะครับเด้ออยู่อำเภอบ้านไร่นะครับต่อโดยสุพรรณเลยนะครับแชมป์ นะครับอำเภอด่านช้างนะครับกับบ่ไกลกันปานใดดอกครับ ขันลงมาแล้ว นะครับคันที่เจ็ดนะครับเด้อมือที่สองคันที่เจ็ดนะครับ ตัวนี้ มือที่สองมือที่สามมูพี่น้องมือที่เท่าไรล่ะทดเช่น มือที่สองเนี่ยน้องมือสามบ่ มือที่สาม <laughs> หลงมือแล้ว นะครับเอามือละสามนะครับมือละสามคันเพราะว่า เดินทางไกลนะครับเรื่องนี้แหละ เรื่องรถตู้เรื่องรถปิกอัพนะครับเนี่ย บรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่แหละ โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งบัดมันแล้วกันนะพี่น้องนะครับเด้อประมาณชั่วโมงน้อยๆนะครับ ครับอันนี้ก็เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับ คันที่เจ็ดของเฮานะครับอยู่ที่นะครับอุทัยธานีนะครับ อำเภอลานสักนะครับเด้อ นะครับ อำเภอลานสักเด้อครับมื้อนี้ นะครับสวยงามคันที่เจ็ดเราก็สิไปของ เอ็ม ยู ต่อนะครับห้าเจ็ดกันต่อนะครับผมนี่ก็เรียบร้อยดีสวยงามคือเก่าเหรอครับพี่น้อง นี่ครับงานเด้อเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเด้อหลายครับครับเดือนหน้า อีกบ่กี่มื้อผมก็สิย้ายไปเดือนมกราอีกแล้วนะครับงานมันเต็มเดือนสิเต็มเดือนหน้าแล้วครับเฉพาะเดือนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่คันนะครับ นะครับสิบสาม สิบสี่คันเฉพาะมื้อนี้ก็วันที่เท่าใดสิบแปดแล้วนะครับผม นั่นแหละ ก็คือเดือนเดือนนี้ก็เต็มแล้วเดือนหน้าใกล้สิเต็มแล้วนะของของเดือนเอ่อ ธันวานะครับเพราะว่าผมก็สิบ่รับหลายสิรับประมาณจัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบคันเท่านั้นนะครับของเดือนธันวานะครับแต่ว่าเดือนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้สิเต็มแล้วนะครับเพราะว่ามื้อนี้เช้ามื้อนี้ก็เข้ามาอีกแล้วนะครับของสี่สิบเจ็ดแรงอยู่สระแก้ววัฒนานครนะครับ เพราะว่าเพิ่นไปเห็นตัวอย่างนะครับที่เขาไปติดไว้นะครับผมอยู่แถววัฒนานะครับห้าสิบแรงสีเขียวนะครับ เพิ่นก็มาพากันมาสั่งนะครับ เอาง่ายตัวนี้น้ำอีกก็ได้นี่ ง่ายตัวนี้น้ำ นะพี่น้อง แล้วพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามกัน ไปอีกนะครับตัวนี้กับใบดันก็ยังใส่ได้คือก็เป็นแยกระบบนะครับกระบอกไม้ หัวอัจระบีเหมือนเดิมครับทุกอย่าง เขาใส่ให้เบิด หัวอัจระบีมีอยู่แปดหม่องทุกอย่าง หัวกระจกว่ามีอันนี้ก็เป็นกระจกกันนั่นนะครับนี่แล้วซื้อกระจกมาใส่มาอีกก็ได้อันนี้เป็น control ใหม่พอดีมือป่ะตัวเชิญ มันใส่ไปเลยครับมันคนละทิศ มันคนละหู อันนี้พอดีมือป่ะ จับเบิ้งดูจับเบิ้งดูเออพอดีป่ะพอดีคำป่ะ สามขวดสามขวดซอดแจ้ง นอกนั้นซื้อเอง ไปทันไปทันโชว์ให้พี่น้องเขาเบิ่งดู นี่ครับ นะครับมันซาแบบนี้เห็นบ่ตอนนั้นโอเคอันนี้คือตามรถนะครับน้ำมันเขา สวยงามแยกระบบ เอายกยกยก โอ้โห โอ้ขึ้นแรงเดี๋ยวไปพุ่นพุ่นชี้ไปพุ่น ชี้ไปชี้ไปหน้ารถตู้ก็ได้ไป อะไรพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่อุทัยธานีอำเภอไอ้ บ้านไร่ต่อกันเลยนะครับผมไอ้ผมทดลองไอ้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะครับผม ไปกันนะครับ มาถึงคันที่คันที่แปดนะครับเด้อ ในรอบขึ้นลุยเหนือนะครับ เอ็ม ยู นะครับห้าเจ็ดนะครับตอนนี้กำลัง นี่แหละขันน็อต ตั้งฐานอยู่นะครับ อันนี้เป็นแยกระบบนะครับเด้อใบดันกันยังเสียได้คือเก่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดรุ่นรุ่นใหญ่เลยนะครับตัวนี้ นี่รุ่นนี้เลยนะครับ เป็นชุดแยกระบบนะครับเด้อ เพิ่งมาถึงครับอยู่บ้านไร่นะครับอุทัยธานีนะครับออกจากร้านสากมานะครับเด้อ อุทัยธานีคือกันแหละครับ นี่
เขาก็จอดอยู่สองสามที่ก็จอดตรงปากคลองเทียนก็จอด
ก็บอกขวกันจักน้อยนี่เนาะครับรถไถน้ำก้นกันก็ได้โอ้ย
ไม่บอก
ก็บ่บอกกันเนี่ย
อยู่สองสามที่
งูขึ้นรถไถน้ำก้นมันแต่พุ่นน่ะตั้งแต่ถนนใหญ่พุ่นน่ะตั้งแต่อยู่ภูเขาพุ่นน่ะ ก็บอกขวกัน อืมเห็นเห็นตั้งแต่อยู่ถนนใหญ่พุ่นเลยเนาะ เป็นสิบโลพุ่นแล้ววะ นี่ครับ เอ็ม ยู นะครับเด้อเดี๋ยวค่อยแต่เบิ่งตอนมันแล้วนะครับเด้อ เอ็ม ยู นะครับ สี่ สี่เจ็ดนะครับเอ้ยห้าเจ็ดนะครับเรียบร้อยนะครับปัจจุบันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันนะครับผมสวยงามพร้อมนะครับตัวนี้ลงตัวนะครับเสมอหลังคาด้วยนะครับสวยงามมากนะครับ เอ็ม ยู นะครับคันที่แปดนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่ไปโยกให้เบิ้งพร้อมนะครับเด้อ นะครับ พอดีเลยนะครับ คอสามารถยืดออกไปได้อีกนะครับตัวนี้นะครับผมสามารถยืดออกไปได้เพราะว่านี่ รถ เอ็ม ยู นะครับสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาติดตั้งไปประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับตัวนี้ เอ็ม ยู ยกได้สูงครับก็บอกใหญ่นะครับเด้อสูงสูงเลยครับ เลยรถสิบล้อเป็นสองเมตรนะครับตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับอยู่แปลงมันสำปะหลังเพิ่นไปตัดเพิ่นไปตัดผ่าล้อแล้วนะครับผมส่วนผ่านะครับพื้นละสองร้อยห้าสิบบาทเมตรห้าสิบคูณเมตรเจ็ดสิบนะครับเด้อผูกหูแล้วก็ สองชั้นพร้อมนะครับคาดกากบาทให้พร้อมเด้อผ่าผ่าละผ่ายกมันเฮาเลยพี่น้องอันนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเด้อ เอ็ม ยู เฮารถใหญ่นะครับเด้อนี่รถใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่กว่ากันนะครับราคาก็แตกต่างกันออกไปตาม ตามหน้างานแล้วก็ตามระยะทางนะพี่น้องเด้อเดี๋ยว เฮาไปยกเสร็จแล้วเฮาจะไปคันที่เก้าต่อเลยนะครับของแชมป์นะครับเด้อ บ่บ่เห็นฮอดตัวรถเด้อพี่น้องเพิ่นมีแต่ถ่ายรูปผมเบิ่งกันตื่นนะครับผมผมบ่รู้ว่านี่เป็นจังไดนะครับเด้อเขาจะไปลุ้นกันนะครับแชมป์มันสิเป็นลักษณะแบบใดเด้อครับเด้อ นะครับเดี๋ยวเฮาไปลองกันนะครับเด้อลองยกหัวมันนำกันนะครับ เฮาก็สิมาทดลองกันเด้อครับเด้อนี่ครับ กองมันสำปะหลังนะครับก็ เป็นดินร่วนนะครับเด้อดินร่วนดินอมดินเหนียวนะครับ อ้อยเพิ่นก็งามๆนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับโอ้ยวันมันหลาย ครับประมาณจะกองอ่ะ แป๊บเดียวนะครับ อ่ะยกเบิ้งเพิ่นใส่ลุยแตนนะครับเด้อ เอามาทดลองเลยนะครับผม เอ็ม ยู นะครับเด้อ เอ็ม ยู เอาสองกองเลย ตัวเชิญ ขอสองขอสอง พวกน่ะแรงขนาดเลย เอากองนี่น้ำนี่
ท่อท่อเด้อ
คือว่าถอยเข่าไหนพี่ไหม ถอยเข่าพี่ไหม
นี่ได้น่ะ
มันเพิ่นกับหัวดีอยู่นะครับเด้อนี่หัวดีหัวใหญ่อยู่ นะครับ เอาสองไปเลยเกาะหูพิเศษนะครับ ผืนที่สองเอาเกาะหูกลางที่ผมเฮ็ดให้มารุ่นใหม่นะครับเด้อตัวนี้เอา เกาะจังไดลุงเชียน ยกขึ้นยกสูง <laughs> รถไถนานะครับเด้อ เป็นไดเป็นไดแจ๋ว เอาทีละสองเลยทีละสองเลย ทีละผืนมันน้อยต้องทีละสอง เนี่ยสดชื่น นะครับ เอ็ม ยู นะครับด้วย เอ็ม ยู นะครับยกนิ่มๆไปเลยนะครับ โอเค เอาสองผืนเลยนะครับ นี่ครับวิธีการก่อนะครับยกขึ้น โอเคสองผืนโอ้นิ่มขนาดนะครับรถรุ่นใหญ่ยก ตัดร่องสบายเลยนะครับ คุณนะเนิบเนิบไปเลย
ตัวนะมันนิดเดียว ตรงไหนครับ ผมดึงดำมันฮะแต่มันสายไง อย่าสูงมากแล้วพี่เดี๋ยวรถเขาทะลุ <laughs> ไอ้เหี้ยเต็มไม่เดียวเต็ม
สองผืนไปเลยรถเขาใหญ่ นั่นละ มันที่มีหกหูนะพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้คือมันเวลาเขาใส่ผืนที่สองนะครับมันจะได้ใส่ง่ายๆนะครับเด้อตัวนั้นหูกลาง <laughs> ไอ้กันต่อ ควบคุม รถไถนาเด้อล่ะจะยกเทเทสูงหลาย <laughs> บึ้ม แม่ <laughs> เป็นได จะจื้อบ่ นะครับลองให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อสองผืนนะครับ รถได้แยงสี่ยกทีละสองเลยนะครับเชิญบอกบอกตัวชื่อเรานี่ ไปต่อ นี่ครับวิธีการ เป็นรุ่นไม้ของเฮานะครับเด้อรุ่นหกหูยกได้ทีละสองกองสามกองได้นะครับอันนี้คือกอผืนแรกนะครับเด้อตัวนี้ผืนแรกนะครับหูแรกเขากอข้างข้างในสุดนะครับเด้อ นี่ครับกับข้างหน้าเขาก็กอแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผืนที่สองเขากอหูกลางนะครับเด้อนี่ผืนที่เนี่ยมันกอกอได้ง่ายพร้อมนะครับผืนที่สองกอหูกลางเลยก็กอข้างหน้าคือกัน แล้วก็ยกขึ้นนะครับ นั่นละง่ายๆนะครับที่กอได้ทีละสองผืน เฮ็ดง่ายๆนะครับ เอ็ม ยู นะครับ นั่นครับเลิกแบกเลยครับต่อไปนี้ เซาแบก แล้วอันนั้น นะครับมันนี่กะเดี๋ยว เอ็ม ยู นะครับร้องให้พี่น้องเขาเบิ่งหน่อยนะครับเนาะยกที่ละสองผืนเลยนะครับ มื้อนี้แล้วก็เดี๋ยวสิไปแชมป์กันต่อเลยนะครับผมไปกันพ่อกันอยู่แชมป์นะครับเด้อคันที่เก้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้นะครับแชมป์นะครับ เอาเอาหันหน้าออกไปข้างนอก ได้ปะ นะครับแชมป์คันที่เก้าของทริปนี้นะครับ อยู่ที่ สุพรรณบุรีนะครับอำเภอด่านช้างนะครับผม นี่ละ โอเซ่ นี่ครับแชมป์ <laughs> แชมป์ห้าศูนย์เฮ็ดจังไดเฮาบัดที่นี่ <laughs> เออละแถวๆนั้นละ มันมีคานอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดยากอยู่นั่นแหละ อ๋อมันติดตรงนี้ นี่ครับแชมป์
ตั้งเฮียได้แล้ว
ตั้งบ่ได้ดอกความกว้างมันกว้างโพดบ่ แล้วแต่แต่แต่สิเฮ็ดเอาได้เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดนำแหม นี่พี่น้องเด้อนี่ครับ แชมป์นะครับ เออเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน นี่ครับแชมป์
อันนั้นนะ
<laughs>
อันของแถมนะ
แชมป์ห้าศูนย์ตีเป็นบ่เขาเอิ้น เฮ้ยจังได ห้าศูนย์อ๋อ นี่ครับ เคยเห็นมาแล้วสองคันละแชมป์แต่ว่าอันบ่คืออันจักอัน <laughs> นี่นะพี่น้องนะเบิ่ง มันมีแต่มันใหญ่ๆมันพันหยังนี่
เกษตรศาสตร์ครับ
เกษตรศาสตร์ ปลาแป้งเท่าไหร่
แป้งก็เท่านี้เป็นมันรวมครับ
สามสิบไหม ฮะ
สามสิบก็ได้ครับถ้าชนควบนะครับสิบสอง
เรียกว่าเขารวมมันบ่
ครับมันรวม
ราราคาเท่าไหร่
ตอนนี้สองพันสี่ห้าสิบนะครับ
โอ้ถือก็อยู่ทางบ้านอยู่แต่ว่าก็บ่ก็ถือว่าบ่ขี้ไล่ ก็ถือว่าสองบาทได้อยู่ หัวที่บ่ขนาดเลยบ่นี่
ก็
ไล่ระยะกันมันนำหยด
ห้าตันกว่า
โอ้หาทันตัว คือที่บ่ตกขี้นรกดอกเนาะ เน่าไหม เน่าเหมือนกันแหละเนาะเมื่อกี้นี่ที่อยู่หันเด้ อยู่หันนะ ทางน้ำผ่านพอดีเลยนะครับ นะครับหลังจากเขานะครับลุงชิดเอาหอยไปเลยหอยไปเลยเดี๋ยวให้เบิ้งน้ำ เออละเออละนะครับพี่น้องให้พี่น้องเขาเบิ้งน้ำนะครับ นี่ครับหลังจาก เสร็จ ไอ้นี่ครับแปดคันมาแล้วครับมาคันที่เก้านะครับ ตัวนี้เป็นแชมป์นะครับห้าศูนย์สี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเจ็บสายไฟอันไปทางพุ่นลุงชินวนไปทางพุ่น ลุงชินมอดมอดไปเดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ครบก่อน เออละวนวนไปทางพุ่นพ้นแยงไฟให้นะครับเดี๋ยวพี่น้องพอเห็นกันนะครับผม อันนี้เป็นแชมป์นะครับผมนี่ แชมป์เอามาใกล้ๆเลยลุงชินให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำใกล้ๆนะครับมันมืดนะครับเด้อประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ เป็นแชมป์นะครับอยู่สุพรรณบุรีนะครับอำเภอด่านช้างคันที่เก่าของเขานะทริปนี้นะครับ นี่ครับสูงสูงไปเลยนะครับ นี่ครับโคตรสูงอีหลีนะครับสูงก็รถสิบล้ออีก นี่ครับเป็นชุดแยกระบบนะครับของเขานะครับเด้อ นี่ครับเป็นเหล็กรางน้ำนะครับผม ทั้งคันเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ใบดันก็ยังใช้ได้นะครับยกสูงมากนะครับ แต่ว่ารถลูกค้าบ่ได้สูงปานใดหรอกครับแถวสุพรรณนะครับเพิ่นเพิ่นใส่รถน้อยๆเตี้ยๆนะครับ บางคันกับใส่รถอีแตนไอ้รถรถอันนั้นนะครับยังคันที่แปด เอ็ม ยู นะครับเพิ่นใส่รถไอ้ไถนาเข็นนะครับเอาอันนี้นะใบดันให้เบิ่งเด้อ ใบดันอันไหนก็ยกเบิ่งรถ <laughs> เออนะครับใบดันเราก็ยังใช้ได้นะครับ ยกขึ้นยกลงเออนั่นละเออขึ้นนิ่มแท้ นี่ครับใบดันก็ ก็ได้นะครับ นี่ครับ control control ไม้กับบอกไม้เบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ทุกอย่าง นะครับใส่งานได้เบิดนะครับสวยงามนะครับติดสติกเกอร์ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับ เห็นไหมครับ มันอาจจะเกะกะมูนี่แต่เขาแต่งเอาไม้เบิดนะครับเขาแต่งให้ไหมพวกทอพวกอย่างนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับผม นะครับผู้ใดสนใจติดต่อเขามาได้นะครับ อาจจะเป็นคันแรกของสุพรรณก็ได้นะครับทีมงานเขาได้ที่มาติดตั้งนะครับ เนี่ยในเขตสุพรรณนะครับอีบ่ไกลกับฮอดปาไอกาญจนบุรีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเขตชายแดนกาญจนบุรีนะครับ นี่ครับ คือบ่คือบ่ คือบ่ เออบังตาบ่บังตาบ่ ตัวเชิญ <laughs> นี่ครับทีมงานเฮานะครับ มาตรฐานนะครับเด้อ เฮ็ดให้พี่น้องได้ทุกทุกคนเลยนะครับเก้าคันรวดนะครับ ภายในสามมือนะครับเด้อมื้อนี้อาจสิคำในจักหน่อยมันเป็นคันที่เก้าอันนี้น้องเขาขอมานะครับ ก็เลยจัดให้นะครับ ที่แรกว่าสิเฮ็ดแปดคันแหละ ก็เลยเอาก็เลยให้เป็นคันที่เก้านะครับ เลขเก้ากำลังงามนะครับเด้อนี่พุ่นนะ อืม สวยงามมากนะครับ